สวัสดีครับ ผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมานะรีวิวนะครับเหรียญในตำนานนะครับซึ่งทุกวันนี้นะฮะเหรียญนี้ก็ยังคงเป็นตำนานนะครับใน หมู่นักสะสมนะครับนั่นคือเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เหรียญนี้นั่นเองครับอ่านะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวอ่า เหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้นี่คือเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับซึ่งผมประกาศรับซื้อนะฮะเหรียญนี้ประกาศรับซื้อมานะซื้อมาในราคาถึง สามหมื่น บาทนั่นเองฮะถามว่านะครับเหรียญนี้นะฮะตอนแรกๆมีที่มาทำไมทำไมถึงต้องประกาศรับซื้อถึง สามหมื่น บาทนะฮะต้องบอกว่านะฮะตอนแรกๆก็คือนะมีเหรียญที่สภาพไม่สวยเนี่ยออกมาแล้วทีนี้ผมก็ไปประมูลนะครับผมไปประมูลกับเขานะครับไปไปแย่งมาแล้วปรากฏว่าสู้เขาไม่ได้นะให้ราคาแบบตอนนั้นอ่ะเขาจบที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน แล้วผมสู้เขาไม่ได้มันผมก็รู้สึกว่ามันเป็นปมในใจเหลือเกินว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ใส่ สามหมื่น เลยทั้งๆที่เราสามารถซื้อได้ถึง สามหมื่น นะฮะแล้วปรากฏว่าผมก็เลยเอาภาพเหรียญนะฮะที่สภาพไม่สวยที่เขาประมูลกันหรืออะไรนะที่เขามีการค้นเจอกันเอามาลงเอามาลงใน YouTube เพื่อประกาศรับซื้อนะครับปรากฏว่าและแล้วผมก็ได้เหรียญนี้มา มูลค่า สามหมื่น บาทนั่นเองครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะตั้งแต่เจอมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่านะครับผมเจอมานะฮะเป็นเหรียญเหรียญที่สามนะครับอยู่ในมือนักสะสมท่านอื่นสองเหรียญแล้วก็อยู่ในมือผมหนึ่งเหรียญและที่อยู่ในมือผมนั้นนะครับผมมองว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะสวย ที่สุดครับนะฮะอยู่ในสภาพที่สวยที่สุดนะถือว่าซื้อมา สามหมื่น บาทเนี่ยถือว่ายังโคตรคุ้มนะครับเป็นเหรียญในตำนานที่นะฮะหลายคนมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีจริงหรอกนะเหรียญแบบนี้นะครับซึ่งเนี่ยนี่คือเหรียญที่อยู่ในมือผมจริงๆเลยนะฮะถามว่าทำไมถึงมีราคาแพงนะครับเหรียญสิบปีสี่หกธรรมดาเนี่ยผมคงถ้าเป็นนะฮะธรรมดาเนี่ยผมคงไม่ซื้อหรอกแต่รุ่นนี้ครับถ้าคุณมีเหรียญสิบปีสี่หกผมบอกเลยนะอยู่ในเหรียญสิบปีสี่หกนะฮะคุณลองหันด้านหัว ไม่ใช่เพราะว่าเป็นหัวตรงนะฮะแต่ว่า นะด้านหัวนั้นเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกครับที่ระลึกหนึ่งร้อยปีจเรทหารบกนะฮะกรมจเรทหารบกครับนะฮะเนี่ยเป็นเหรียญสิบที่ระลึกที่ทำมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะแต่ว่านะครับด้านหัวเนี่ยนะครับด้านก้อยนะฮะด้านหัวเป็นเป็นที่ระลึกนะส่วนด้านก้อยเป็นหมุนเวียนวัดอรุณตามปกติที่นะหลายคนนะคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นสภาพนะฮะที่เราใช้กันทั่วไปแหละปีสี่หกเพราะฉะนั้นนะครับนะถามว่านะรุ่นนี้นะทำไมถึงออกมาน้อยเพราะว่านะครับนะเวลาผมทำคลิปอะช่วงก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีคนได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่เขาก็เลยไม่หากันเขาไม่เลยเขาเลยไม่สังเกตเลยทั้งทั้งที่รุ่นเนี่ยมีสภาพที่ผ่านการใช้เจอกันมาก็สองเหรียญนะฮะแล้วก็มีสภาพเนี่ยที่สภาพดูดีดูดีที่สุดนะดูดีที่สุดเท่าที่ผมเห็นมานะครับนะเกือบไม่ผ่านการใช้แต่ดูแล้วก็นะน่าจะผ่านการใช้มาบ้างเล็กน้อยแหละสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะสังเกตให้ดีนะฮะดูคุณคุณอย่าเพิ่งดูที่ด้านก้อยเป็นสิบปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกให้ดูด้านหัวครับ ถามว่าด้านหัวนะครับด้านหัวเนี่ยปกติเป็นแบบไหนนะครับผมให้ดูตัวอย่างนะฮะ สังเกตดูให้ดีว่าตรงนี้นะครับเหรียญนี้นะฮะ คำว่ารัชกาลที่เก้าจะอยู่ด้านล่างในขณะที่นะฮะ อีกอีกเหรียญหนึ่งนะสังเกตดูให้ดี เนี่ยนี่คือ เป็นแบบปกติที่ที่เราใช้กัน นะเหรียญนี้คือแบบปกติที่เราใช้กัน นะด้านหัวจะเป็นอย่างนี้ก็คือรัชกาลที่เก้าอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็นะครับมีคำว่านะครับนะภูมิพลอดุลยเดชนะครับชื่อในหลวงรัชกาลที่เก้านะอยู่ด้านข้างเหมือนกันนะฮะแต่รุ่นนี้กลับไม่ใช่ นะรุ่นนี้กลับไม่ใช่ครับนะรุ่นนี้กลับไม่ใช่นะถือว่านะครับเป็นรุ่นรุ่นที่แปลกพอสมควรครับเพราะว่านะฮะด้านก้อยเป็นหมุนเวียนแต่ ด้านหัวนะฮะด้านหัว เนี่ยเป็นเป็นของแบบนี้ครับเนี่ยปกติต้องเป็นอย่างนี้ผมให้ดูนะ อันนี้คือที่ระลึกนะฮะเหรียญสิบที่ระลึกหนึ่งร้อยปี จเรตำรวจนะครับอยู่ในเมาส์นะครับนะซึ่งด้านหัวเป็นแบบที่ผมรับซื้อมา สามหมื่น บาทเมื่อกี้แหละแต่นะด้านก้อยจะต้องเป็นตราแบบนี้ครับ ต้องเป็นแบบนี้ อ่าด้านก้อยต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ สิบบาทอยู่ข้างล่างต้องเป็นแบบนี้ แต่เผอิญว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยนะฮะที่ผมได้มาก็คือเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอะไรที่ผมผมสะใจมากนะสะใจมากยังไงก็คือตอนผมไปประมูลผมสภาพห่วยๆอ่ะไม่สวยอ่ะนะประมูลกันไปนะฮะสองแปดสองเก้าแต่เนี่ยผมได้สภาพที่แบบสวยๆในราคา สามหมื่น บาทเหมือนกับว่าเพิ่มอีกพันหนึ่งนะฮะ สามหมื่น บาทนะครับได้สภาพที่แบบว่าดีๆไปเลยเพราะฉะนั้นนะถ้าใครมีเหรียญสิบเหรียญสิบดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะฮะเหรียญสิบปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกอ่ะลองพลิกดูด้านหัวครับสังเกตง่ายๆเลยครับมีคำว่ารัชกาลที่เก้าอยู่ด้านข้างแบบเนี้ยนะฮะผมรับซื้อหลักหมื่นนะฮะถ้าใครมีตอนนี้รับซื้อหลักหมื่นนะฮะก็นะใครมีสามารถติดต่อได้ผมมีแอดมินนะทำงานอยู่นะครับนะตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับคุณสามารถติดต่อได้หลายช่องทางนะครับอย่างเช่นนะฮะช่อง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ก็จะมีคนติดตามนะเป็นล้านนะฮะเป็นล้านแล้วนะครับกดแชร์นะเออไม่ใช่กดแชร์กดไลค์นะฮะกดไลค์เป็นล้านนะแล้วก็นะทาง ช่อง ไลน์ ของเรานะฮะไลน์ของเราก็จะมีนะ ไอ ดี ไลน์ ของเราแอดปาหนันแปดแปดแปดครับไม่เข้าใจยังไงก็โทรสอบถามก่อนได้นะบอกเลยว่าถ้าธรรมดาผมไม่เอานะครับผมเอานะฮะแบบนี้ที่ไม่ธรรมดาครับไม่ได้ประกบด้วยเนี่ยเออให้ดูเลยนะเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยนะฮะคือไม่รู้อะไรเลยนะฮะแล้วชอบพูดนะพูดอย่างกับเป็นผู้มีความรู้อะนะฮะเออนั่นแหละนะฮะเนี่ยนะผมไม่ได้ประกบให้ดูเลยชัดๆอย่างนี้เลยนะ ของจริงก็อยู่ในมือผมครับ มีคนมาให้ราคานะผมก็ไม่ได้ขายนะเหรียญนี้ก็อยู่ในมือผมฮะเป็นอีกหนึ่ง rare item นะครับที่ผมนะประกาศรับซื้อจริงๆครับแล้วก็มันมีของจริงๆนะฮะเออนะฮะมันมีของจริงนะแล้วผมรับซื้อจริงๆนะครับแบบเนี้ยนะฮะดูไว้เลยนะฮะแบบนี้นะครับ ยินดีรับซื้อนะฮะหลักหมื่นนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็นะฝากนะฮะกดนะติดตามนะครับกด subscribe ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดนะคลิปหลายอย่างที่ผมเอามาสอนนะฮะแล้วก็มาประกาศรับซื้อนะครับนะเรามีหน้าร้านจริงๆนะมีตัวตนจริงๆครับไม่ต้องห่วงครับผมไม่ทำเครดิตตัวเองเสียแน่นอนครับนะฮะนักสะสมหลายคนในประเทศนี้นะครับก็รู้จักคุ้นเคยกับผมดีนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ